วันนี้เราจะมายำปลากระป๋องกันนะครับผม เครื่องก็หั่นไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีตะไคร้นะครับ แล้วก็กระเทียม ใบมะกรูด แล้วก็มะพริก มะนาว แล้วก็หอมแดงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลากระป๋องนะครับ เป็นโรซ่านะครับผม <laughs> บอกชื่อยี่ห้อด้วย <laughs> เอาปลากระป๋องใส่เลยนะครับ นี่ ขยำขยำนิดนึงก่อน พอกินง่ายๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาปรุงกันเลยเนาะ ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำ แล้วก็มะนาวบีบใส่เลยพี่น้องเอ้ย จวดจวด สองเพียงพอ ใส่เครื่องมันลงไปครับพี่น้อง ใส่ลงไปเนาะ นี่ ขออนุญาตใส่มือนะครับ กินเอง นี่ ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ตะไคร้เนาะ แล้วก็ใส่เป็นหมากเผ็ดเนาะ หมากพริกนั่นแหละครับ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไป แล้วก็คุเล่คุเล่คุเล่เข้ากันเลยนะครับ <laughs> คนนั่นแหละครับผม หยอกซื่อๆ เด้อ คุเล่คุเล่ คนนั่นแหละครับ คนให้เข้ากันเนาะ ยำปลากระป๋องของเฮาเป็นจั่งใดครับพี่น้อง น่ากินบ่ เออ ข้าวหลาม เป็นไงครับ ยำปลากระป๋องของเฮาน่ากินบ่ครับพี่น้อง น่ากินบ่ครับ ลองชิมมันกันเนาะ รสชาติเป็นจั่งใด ใช่แหละกระเทียม ใส่กระเทียม หอมแดง หน่อยละ เล็กใหญ่นี่ละ แซ่บครับพี่น้อง เขามาทำสูตรยำปลากระป๋องนะครับเนาะ ก็ต้องบอกเขาไปครับ ในคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่มารับชมครับผม หลายๆ ครับ